สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนพฤศจิกายน กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนนะครับว่าดวงการงานของท่านตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีธนู ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูกันครับ มาได้อักษรรูนที่ชื่อว่าวุนโจขึ้นมานะครับราศีธนูในช่วงเดือนนี้รับรองว่าฟรุ้งฟริ้งหลั่นล้าเหลือเกินนะครับเพราะวุนโจเป็นรูนที่แปลว่าความสนุกสนานความลื่นเริงนะครับถ้าหากท่านได้เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนนี้นะถ้าหากเกิดใครเกิดจากทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบันเทิงอะครับประมาณพวกนักดนตรีนักแสดงหรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานแฟชั่นโชว์อะไรก็ตามงานดีไซเนอร์ออกแบบอะไรก็ตามในเดือนนี้ผมทายเลยว่าดวงการงานของท่านนะครับก็จะมีความรุ่งเรืองสุดๆเลยทีเดียวในเดือนนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมทายว่าดวงของท่านที่เกิดในราศีธนูเรื่องของการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยเกณฑ์ดวงเรานะครับจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปอารมณ์เหมือนทัศนศึกษาคืออารมณ์เหมือนกับว่าออฟฟิศงานเราเนี่ยอาจจะมีการเหมือนกับจัดจัดงานปาร์ตี้จัดงานท่องเที่ยวอะไรบางอย่างเหมือนเป็นงาน outing อะไรบางอย่างประมาณนี้ครับแล้วนำพาให้ตัวเราเนี่ยมีความเพลิดเพลินใจเกิดขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งท่านที่เกิดในราศีธนูในเดือนนี้เนี่ยรับรองครับว่าอารมณ์ในการทำงานเราเนี่ยจะมีความแบบสุขสดใสร่าเริงเกิดขึ้นจะมีความแบบยิ้มยิ้มให้กันครับในเรื่องของการทำงานอีกอย่างหนึ่งนะผมมองว่าดวงนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยในของท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยไม่ควรทำหน้าบึ้งตึงนะในตลอดทั้งเดือนเลยควรเน้นในเรื่องของการยิ้มการมีอัธยาศัยที่ดีครับต่อเพื่อนร่วมงานตรงนี้ก็จะนำพาให้ดวงการงานเราเนี่ยมีความสดใสมีความรู้สึกกับเบิกบานใจเป็นอย่างดีครับหากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ